สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ มากินยำมังคุดคัดนะคะ ที่ครัวคุณต๋อยนะคะ อันดับแรกเลยก็ใส่กุ้งแห้งไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวนแล้วก็ตามด้วย เหมือนประมาณว่าน้ำปลาหวานอะไรนะคะ ลงไปนะคะ แล้วตามด้วยมะนาวเลยจ้า บีบลงไปเลยจ้า2 ชิ้นหรือ2เปียงนั่นเองนะคะ นี่เป็นมะนาวสดๆไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็คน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 เลยนะคะ มังคุดคัดก็อยู่ในนี้แหละ ราคาแอบแรงอยู่นะทุกคน แล้วก็คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราขอเขาเพิ่มพริกเองแหละแล้วเพราะว่าเราอยากกินแบบเผ็ดอะปวดหัวเหนื่อยเครียดเบื่อเซ็ง แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มาชิมกันเลยจ้า นี่เป็นคือ มังคุดของเรานะคะ มังคุดคัดนะคะ